สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ห่างหายจากคลิป 12 ราศีไปเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้พอจะมีเวลานะคะ ก็กลับมาทำให้นะ โอเค มาดูกันพลังงานราศีพฤษภ ขอดู พลังงานของคุณก่อนนะ เรื่องราวของคุณนะคะ ชีวิตของคุณ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ไหนดูซิพลังงาน ต้องการอะไร ต้องการความยุติธรรม ต้องการความชัดเจนอะไรจากใคร เหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่ดูยากลำบากสำหรับคุณนะ เหมือนมันเป็นแบบ เรื่องสำคัญของชีวิต เรื่องของหัวใจ ปัญหาหัวใจ นะ เหมือน ยังไง ปัญหาหัวใจ กับใครบางคน ที่คุณน่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ คิดถึงเขา ต้องการเขาแหละ แต่ว่าเหมือนเขาหลุดลอยไปแล้วอะ คือเหมือนคุณต้องการคนคนนี้ แต่เขาอาจจะ ไปแบบมีอิสระแล้ว เขาอาจจะไปมีชีวิตอะไรของเขาแล้วอะ ไปมีเส้นทางอะไรของเขาแล้วอะนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกเครียดมากๆเลยนะ ว่าคนคนนี้เขาหลุดลอยไปแล้วจริงๆหรือเปล่า นะ ทำไมตัวคุณถึงยัง รู้สึกกับคนคนนี้อยู่มากอะเนาะ นะคะ ทำไมต้องเครียดแบบนี้นะ ทำไมเหมือนแบบ จะไปไหนจะทำอะไรนะ ก็คิดถึงคนคนนี้อะนะคะ จะหลับตานอนก็ยังแบบคิดถึงคนคนนี้เลยอะเนาะ นะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเหมือนว่าที่ผ่านมามันน่าจะมีแบบเรื่องของความเสียใจ เรื่องของความปวดใจ เรื่องของปัญหาเราสองสามคน นะ เหมือนว่าที่ผ่านมามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบไม่ดีไม่โอเคอะเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรักนะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยซื่อสัตย์กับคุณเลยก็ได้อะ เหมือนแบบคุณพยายามแบบจะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ แต่เขาอะก็พยายามที่จะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาเนาะ หรือพยายามจะแบบไปเจอสิ่งอื่น ไปเจอสิ่งใหม่ นะ อยู่ตลอดอะนะคะ ตัวคุณเองอะก็ให้อิสระเขานะ ทีเนี้ยให้อิสระจนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะทำอะไร จะไปไหนอะไรยังไงกับใครก็ได้อะนะคะ คืออิสระเกินไป นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบไม่มีขอบเขตอะเนาะ นะ แต่ว่า ตอนนี้มันก็อาจจะกลายเป็นว่าแบบ ยังไงอะ หรือจะ ปล่อยกันละกันไปแต่เพียงเท่านี้ดีอะเนาะ แต่เหมือนว่า บางครั้งอ่ะคุณอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะหรือเราจะปล่อยเขาไปดีเนาะให้เขาไป ที่ชอบที่ชอบของเขาเถอะเพราะว่าคุณอาจจะเห็นว่าเนี่ยเขาแบบ ชอบสนุกสนานเฮฮา นะเขาอาจจะชอบไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนฝูงชอบไปเจอคนนั้นคนนี้ นะคะเราจะปล่อยเขาไปดีไหม แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าโอ้ปล่อยไม่ได้อะ ปวดใจเนาะปวดใจเสียใจคุณอาจจะรักคนคนนี้มากนะคะ รักมากซะจนเขา อาจจะแบบทำร้ายจิตใจคุณไว้เยอะแยะแต่คุณก็แบบไม่สามารถที่จะ ปล่อยเขาไปได้อะเนาะ แต่เหมือนบางทีคุณก็อยากจะคืนความยุติธรรมให้ตัวเองเหมือนกันนะ อ่ะดูแล้วก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าปวดใจเนาะ จะมีเขาอยู่ในชีวิตก็ปวดใจจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิตก็เสียใจ นะคะจะเอายังไงอะเนาะ แต่ว่าดูแล้วก็ เหมือนไพ่บอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณถ้าคุณสมมุติว่าตัวคุณนะไปเจอกับคนที่เขาเจ้าชู้เนี่ยหลายใจนะชอบ นอกกายนอกใจดึงใครเข้ามาอะไรแบบเนี้ยไพ่เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าตัวคุณ คือถ้าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งอะไพ่เขาบอกว่า จริงๆแล้วตัวคุณอะควรจะได้เจอกับคนดีเหมือนกันนะ เนาะ คนดีก็ควรจะได้เจอคนดีนะควรจะได้ลงเอยได้ครองคู่กับคนดีอะแต่ทำไมคุณแบบ เนาะเนี่ยไปเจออะไรที่แบบไม่ดีอะนะคะ แล้วก็ตัวคุณน่าจะต้องได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มัน ยุติธรรมชัดเจนเท่าเทียมมากกว่านี้อะนะ บางท่านเหมือนไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนแบบเล่นๆน่ะเนี่ย ยังไม่ได้อยากคอมมิตอะไรกับคุณน่ะ นะยังอยากไปเรื่อยๆยังอยากมีไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่มีสถานะอะไรให้คุณเลยอะแต่คุณก็ไปทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อะ เนาะ ถามตัวเองสิว่าทนเพื่ออะไร เนาะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วมันมีความสุขไหมอะถ้าหากมันไม่มีความสุขอะคุณอาจจะต้อง ตัดสินใจเนาะแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองนะคะแล้วก็เดินออกมาน่าจะดีกว่าเนาะ นะคะ เพราะถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขาไม่รู้จักพอสักทีอ่ะเขาก็จะไปเรื่อยๆแหละ นะ อ่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีตุลชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภขึ้นมานะคะ ดูแล้วก็แบบน่าเป็นห่วงนะ ชาวพฤษภคุณไปเจอกับใครเนี่ย ทำไมเขาแบบ ใจร้ายกับคุณนะ อ่ะทีนี้มาดูสิพลังงานของคนที่จะเข้ามา เกี่ยวข้องกับคุณเป็นอย่างไร พลังงานคนที่จะเข้ามาหรอ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขาดูกักกักเนาะ บางท่านอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่าบางท่านก็คือ ดูกักกักอะเหมือนแบบ เหมือนอาจจะแบบคบมานานสนิทกันมานานรู้จักกันมานานแต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่พัฒนาสักทีอะคือจะเป็นแฟนไหมมันก็ไม่เป็นแฟน แล้วที่ผ่านมาตัวคุณน่ะคุณอาจจะทำทุกอย่างเหมือนแฟนคนหนึ่งเลยแหละแต่เขาก็ให้คุณเป็นได้แค่เพื่อนนะคะคือความสัมพันธ์ไม่ขยับไปไหนเลยอะนะ คือเขาไม่เลื่อนระดับความสัมพันธ์อะไรเลยนะคะ เนี่ยกักคุณไว้อยู่แบบนั้นเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณนะคำพูดคำจาการดูแลการ treat คุณเหมือนเขาก็ treat คุณเหมือนคุณเป็นแค่เพื่อนเขาคนหนึ่งอะแต่ ไม่ใช่คนที่สำคัญในชีวิตเขาอะ นะ ยังไงอะคนเนี้ยดูแล้วก็แบบขี้กักเนาะ ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กขี้กักนะ แล้วก็ทำร้ายคุณไว้เยอะเหมือนกันนะคนคนนี้ ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมานับครั้งไม่ถ้วนนะ ทรยศหักหลังคุณก็มีนะ เนี่ยเอาดาบมาปักคุณนะคะน่าจะพรุนไปหมดแล้วเลยเนาะ8 ดาบ10 ดาบเนี่ยนะ แต่ว่าบางท่านก็คืออาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ แต่ตัวเขาก็อาจจะ เหมือนว่าบางทีอ่ะคนที่เขาไปดึงเข้ามาในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเขานั่นแหละนะ เพื่อนเขาคนในที่ทำงานเขา นะคนใกล้ตัวของเขานั่นแหละนะคือ อะไรอยู่ใกล้ๆตัวเขาอะคว้าได้เขาก็คว้ามาเนาะ ก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจหรอกนะว่า จะแบบเป็นใครอะไรยังไงอะนะคือใครอยู่ใกล้ก็รู้สึก กับคนนั้นอะไรแบบเนี้ยคืออยู่ใกล้ใคร ก็แบบไปรู้สึกกับคนคนนั้นแล้วก็เนี่ยแหละคนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละนะที่เขาไปดึงเข้ามานะคะ นะ แต่ว่าตอนเนี้ย เหมือนตัวเขาอาจจะ ตัวเขาอาจจะเจ็บหนักแล้วก็ได้นะ เหมือนเขาน่าจะได้รับผลจากการกระทำของเขาแล้วอะ แต่เหมือนว่าเขาก็ไม่ได้บอกใครนะว่าเขาไปเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ คือเขาอาจจะไปเจอคนที่แบบไม่ได้ดีกับเขาอะนะ ไอคนใกล้ตัวนั่นแหละที่เขาไปดึงมานั่นน่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่ดีนะ แต่ว่าเหมือนเข้ามาแล้วก็มาหวังผลประโยชน์ มาหวังเงินทองอะไรจากเขา เหมือนมาหลอกให้เขารักอะเนาะ เสียเงินเสียทองแล้วสุดท้ายก็คือทำให้เขาเสียใจนะ แล้วก็เหมือนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบชอบคนที่รูปร่างหน้าตาน่ะ คือเห็นใครสวยก็ชอบ เห็นใครหล่อก็ชอบอะ แต่ว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่ได้ คือแบบไม่ได้รักใครโดยเนื้อแท้อะ คือเหมือนกับว่าเห็นใครสวยใครหล่อก็ไปชอบเขานะ ไปรักเขาไปดีกับเขา แต่ไม่ได้ดูหรอกว่าไอ้คนสวยคนหล่ออะข้างในน่ะมันดีหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าบางคนที่เขาไปเจอมานะ โอ้โห สวยเนาะ หล่อนะ แต่ว่าข้างในอะเน่า <laughs> นั่นน่ะนะคะ มันก็อาจจะเป็นบทเรียนให้กับตัวเขาเองนะ ว่าอย่าไปชอบคนที่หน้าตาอย่างเดียวอะเนาะ มันต้องดูด้วยนะ ว่าข้างในอะจิตใจเขาเป็นยังไงอะเนาะ นะคะ แล้วก็น่าจะจบไปแล้วนะ ตัวเขากับคนที่เขาไปเกี่ยวข้องมาเนาะ นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าน่าจะจบไปแล้ว เขาได้รับบทเรียนแล้ว เข็ดแล้วด้วยนะคะ ไม่กล้าแล้วแหละ เหมือนว่าไม่กล้าแล้ว คนสวยคนหล่อเนี่ย ไม่กล้าแล้ว นะ ถ้าจะมีใครเข้ามาเหมือนเขาก็คงจะแบบว่า <laughs> ดูให้มากขึ้นแหละนะว่าดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าเขาเคยกักคุณเนาะ เขาก็ไปเจอคนอื่นกักนั่นแหละ คนสวยคนหล่อของเขานั่นแหละนะคะ กักเขานะ เขาอาจจะทำงานด้วยกัน เจอกันทุกวันได้ใกล้ชิดกันนะคะ นั่นแหละ แต่สุดท้ายก็คือ ก็โดนคนอื่นเขากักไว้อะนะคะ ไม่ได้เป็นตัวจริงเนาะนะคะ นั่นแหละ ก็คือเข้ามาหลอกเขานั่นแหละเนาะ มาโปรยเสน่ห์ มาหว่านเสน่ห์ใส่เขานั่นแหละนะคะ แต่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรกับเขาเลยอะเนาะ ตอนนี้ตัวเขาก็ได้แต่ร้องไห้นะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ ความสัมพันธ์กับทางนั้นก็ไปไม่ได้ ความสัมพันธ์กับตัวคุณก็จบกันไปเนาะ เขาเคยทำกับคุณไว้แบบไหน เขาก็เจอแบบนั้นนะคะ ตอนที่เขาทำกับคุณเขาไม่คิดเนาะ แต่ตอนที่คนอื่นทำเขาอะ นั่นแหละ เขาจะรู้สึกนะ ว่าตอนที่คุณน่ะเคยถูกกระทำแบบนี้ ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะเนาะ นะคะ เห็นคนอื่นดีกว่าคุณเนาะ นะ <laughs> ตอนนี้ตัวเขาก็แบบคิดถึงคุณแหละนะคะ อยากให้คุณกลับมาเนาะ จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คุณ จริงๆคุณเป็นคนที่แบบมีครบทุกอย่างอะ แต่ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะแบบว่าตาถั่วเองอะเนาะไม่เห็นความดีไม่เห็นความงามของคุณนะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ เรื่องของเรื่องคือ ไปเจออะไรที่ไม่ดีนั่นแหละ ก็เลยคิดถึงคุณ อยากกลับมาหาคุณเสียดายคุณ นะคะ แต่ตอนนี้ตัวคุณ เหมือนคุณใจแข็งกับเขานะ คุณดูนิ่งๆคุณดูใจแข็งคุณดูเหมือน แบบคุณอยู่ได้แล้วอะเนาะไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยอะนะ ตัวเขาเองก็คงเหมือนว่า ก็เหมือนอยากจะกลับมา พูดคุยอะไรกับคุณอะนะ แต่คุณบางท่านน่ะตัวคุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะ ทำให้ตัวเขาว่ากลับมาไม่ได้นะคะ เขาอาจจะพยายามแบบหาทางติดต่อคุณนะ ถ้าคุณบล็อกเขาไป ใช่ไหม แล้วเขาอาจจะรู้จักเพื่อนของคุณอะไรแบบนี้นะเขาอาจจะไปถามเพื่อนนะ ถามข่าวคราวเกี่ยวกับคุณถามเรื่องราวเกี่ยวกับคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้แหละ เนาะ เจอกับตัวซะบ้างนะคะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง นะคะ ตอนนี้ตัวคุณดูสวยดูหล่อดูดีแล้วเนาะมีความสุขแล้วอะนะ ประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็บางท่านไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับบางท่านน่ะบางท่านก็เหมือนว่าทุกวันนี้อาจจะแบบ เหมือนแบบมันจบไปแล้วเนาะแล้วก็อาจจะเหมือน ลดความสัมพันธ์กันกลับมาเป็นแค่เพื่อนนะ นะคะ ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันไปนะบางท่านอาจจะทำงานด้วยกันอาจจะต้องเจอกันอยู่นะคะ แต่เหมือนตัวคุณก็พยายามที่จะแบบเลี่ยงๆอะเนาะไม่อยากเจอคนคนนี้อะนะ รู้สึกแบบไม่โอเคอะเนาะเหมือนไม่อยากเจอเขา นะ ถ้าคุณแบบสมมติคุณเข้าไปที่บริษัทอะไรแบบเนี้ยแล้วเห็นเขา เดินมาหรือว่าเห็นเขายืนเม้าท์มอยอะไรกับเพื่อนในที่ทำงานอยู่อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณก็จะพยายามแบบ ไม่ไปเฉียดใกล้ตรงแถวนั้นนะเนาะ นะคือแบบ อย่ามาเจอดีกว่าอย่ามาคุยอะไรดีกว่านะเหมือนพยายามจะแบบ ไม่สนใจเขาอะนะ ก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอะไรอะ ธาตุเนาะ บอกไปหรือยังธาตุดินธาตุดินด้วยกันพฤษภกันมังกรเนาะ มีอะไรอีกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ โอเคทีนี้มาดูแนวโน้มสิ แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเนาะ แล้วก็พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะ แนวโน้มทิศทาง ไพ่บอกว่ามีคนแอบส่องคุณนะ แอบส่องนะแอบซุ่มส่องอยู่นะ มีคนเสียดายคุณด้วย แต่ว่าบางท่านถ้าคุณบล็อกคนคนนี้ไปแล้วอะ เหมือนเขาก็พยายามจะไปสร้าง account อื่นมาเนาะ แอคหลุมแอคอวตารอะไรมาส่องคุณอะนะคะแต่ก็อาจจะส่องอะไรไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่า อาจจะแบบก็ไม่ได้ add friend อะไรกันนะคะก็อาจจะส่องไม่ได้นะ แต่เหมือนเขาก็แบบว่า ดูเหมือนแบบ นะ ดูเหมือนอยากจะกลับมาแหละนะคะ มีคนอยากมาขอโอกาสคุณนะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าให้ดูดีๆอะเนาะคือเหมือนว่า ถ้าคนคนนี้ นะเขาเป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเป็นคนที่แบบโกหกอะ ชอบพูดจาโกหกหลอกลวงนะ แล้วก็ ชอบแอบทำอะไรลับหลังคุณอะไพ่เขาขึ้นมาเตือนนะเขาบอกว่า บล็อกได้ก็บล็อกไปเถอะทุกช่องทางนั่นแหละบล็อกไปเลยนะคะ แล้วก็ คนที่ไม่ดีอ่ะอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่า เหมือนไพ่เขาบอกว่าคุณน่ะต้องดูเนาะว่าตัวคุณน่ะเป็นใครแล้วคุณน่ะคู่ควรกับอะไร นะรู้คุณค่าของตัวเองไหมนะ ถ้าคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองแล้วอ่ะคุณก็จะเข้าใจนะคะว่าคุณน่ะ ไม่ได้คู่ควรอะไรกับพลังงานของ คนที่ไม่ซื่อสัตย์คนนี้เลยอะนะคะ เนาะ นะไพ่เขาบอกว่า เนี่ยแหละถ้าเจอคนไม่ดีอ่ะ คุณก็ต้องรู้จักรักษาระยะห่างไว้เนาะ นะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่โอเคก็ไม่ต้องกลับไปให้คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะไม่ต้องไปเสียดายอะไรด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านน่ะนะคะเพื่อนฝูงคนรอบข้างของคุณน่ะ ก็ไม่โอเคนะ คือไม่โอเคกับคนคนนี้ นะคือเพื่อนฝูงคนรอบข้างคุณอาจจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่าคนคนนี้ดูแบบ ดูน่าสงสัยดูไม่น่าคบดูเป็นคนแปลกๆดูเป็นคนแบบมีลับลมคมในดูเป็นคนที่แบบ เหมือนเก็บซ่อนอะไรไว้เยอะอะคือดูไม่ปลอดภัยอะนะเพื่อนฝูงของคุณ อาจจะบอกว่าไม่โอเคกับคนคนนี้อะไรแบบเนี้ย คุณเองก็ควรจะฟังเพื่อนของคุณไว้บ้างนะคะเนาะ นะ เพราะถ้าหากว่าเพื่อนของคุณแบบมากกว่าหนึ่งคนนะเขาพูดแบบนี้เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้หรอแบบไม่โอเค ดูแปลกๆดูไม่น่าคบอะไรแบบเนี้ย นะถ้าเพื่อนคนแรกพูดยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเพื่อนคนที่สองคนที่สามพูดปุ๊บคุณต้องฟังเพื่อนแล้วนะ นะคะ ว่าแบบทำไมเพื่อนแบบพูดเหมือนกันนะเนาะ นะคะ ไพ่บอกว่าจะดูใครก็ดูให้ดีนะต้องดูคนให้ออกแหละเนาะว่าใครมาแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าหากแบบถ้าคนคนนี้เขา เคยมีประเด็นกับคุณน่ะ เรื่องของเรา 2-3 คนน่ะอันนี้ก็ต้องระวังเลยอะเพราะว่าเขาก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ คือก็จะแบบมีคุณมีคนนั้นคนนี้ดึงใครเข้ามาวนๆเวียนๆเป็นอย่างเงี้ยแหละ นะ 2-3 คน 3-4 คนอย่างเงี้ยแหละนะคะไม่จบไม่สิ้นนะเนาะฉันก็ต้องระมัดระวังแหละเนาะอย่าเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ มันไม่โอเคอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีคุณภาพเนาะ ความสัมพันธ์คุณภาพต่ำอ่ะ มันน่าจะ ไม่ได้เหมาะกับพลังงานของคุณนะคะ เนาะคนที่มีความลับเยอะอ่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะระวังคนที่มีความลับเยอะ คนที่ดูเหมือนแบบ ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนบ้านช่องอยู่ไหนทำอะไร นะหรือว่าไม่รู้ว่าแบบเขาแบบวันๆไปไหนทำอะไรคือแบบติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างหรืออะไรแบบนี้คือความลับเยอะถามอะไรก็ไม่ตอบติดต่อก็ไม่ค่อยจะได้ อะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรแบบเนี้ยนะอะไรแบบเนี้ย ต้องระวังนะคะ เนาะน่ากลัวนะ เหมือนว่าคนบางคนน่ะรู้หน้าไม่รู้ใจ นะคะแล้วก็ ถ้าเจอคนไม่ดีอะเนาะก็นั่นแหละไม่ต้องไปเสียใจหรอกแล้วก็ ไม่ต้องไป ลงทุนอะไรในความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะ ถอยออกมาเนาะนะคะไอ้ที่เสียไปแล้วก็เสียไปเนาะช่างมันนะคะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ นะ ไพ่บอกว่าในอนาคตตัวคุณ ก็จะมีโอกาสได้เจอ อะไรใหม่ๆเข้ามาเนาะอาจจะได้เจอคนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ได้เจอกับคนที่เขาเข้ามาแล้วก็มีความชัดเจนมีความจริงใจให้กับคุณนะคะเนาะ โอเคเจอคนไม่ดีก็ต้องอยู่ห่างๆนะ ดูแล้วก็แบบพลังงานแปลกดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีตุลขึ้นมานะคะ ไหนดูสิ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร Passion Free Yourself แล้วก็ Separation อะไรที่มันไม่ใช่มันก็ต้องแยกย้ายไปอะเนาะ นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องแยกย้ายกันไป เพราะว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ เนาะ ไพ่เขาบอกว่าอย่าไปขังตัวเองไว้อะนะ เหมือนกับว่าบางทีกรอบความคิดของคุณ มันเป็นแบบไหนอะเนาะ นะ อาจจะแบบเหมือนกับว่าลองมองอะไรในมุมใหม่ๆ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยน mindset ของคุณสมัยนะคะ เพราะว่าบางท่านเหมือนกับว่าเหมือนตีกรอบความคิดของตัวเองไว้อย่างเงี้ยเนาะ กรอบสี่เหลี่ยมก็ตีไว้อย่างเงี้ย แล้วก็แบบมันไม่มีมุมมองอื่นเลยอะนะคะ อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะ มุมมองทัศนคติของคุณนะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่า เหมือนแบบว่าอย่าไปกลัวด้วยนะ ว่าแบบเอ้ยฉันแบบกลัวความรักไปแล้ว ไม่กล้ามีความรักแล้ว ไม่กล้ารักใครแล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะ นะคะ ไม่ต้องไปกลัวหรอกเนาะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้าคุณน่ะได้เจอคนที่ใช่ของคุณจริงๆอะนะ คุณจะรู้สึกได้เองนะว่าคุณอยากมีความรักนะคะ เนาะไม่ต้องไปกลัวมันนะ นะคะ ความรักเนี่ยอย่าไปกลัวนะ ถ้าเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึก ว่าใช่จริงๆอีกครั้งหนึ่งอะ เดี๋ยวหัวใจของคุณมันจะทำงานเองแหละนะคะ <laughs> คุณก็ไม่สามารถห้ามตัวเองได้แล้วแหละเนอะว่าฉันจะไม่รักใครแล้วไม่รักใครแล้วอะไรแบบเนี้ย ถ้ามีคนที่ใช่เข้ามาปุ๊บนั่นแหละนะ ก็ใจละลายเลยนะคะ โอเคพลังงานประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ เรายิ่งรู้ตัวเร็วก็ยิ่งดีนะคะ จะได้ออกมาเนาะไม่ต้องเสียเวลาชีวิตอยู่ตรงนั้นนานนะคะ เนาะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวคุณน่ะได้เจอกับคนดีๆอ่ะก็รักษาเขาไว้ให้ดีเนาะเจอคนไม่ดีก็ถอยห่างออกมานะคะ โอเคทีนี้มาดูวันกับตัวเลขเนาะอังคารพฤหัส ตัวเลขนะคะเลข5เลข6เลข3เลข2ทีนี้มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขา ตัว O ตัว K ตัว F ตัว N ตัว I ตัว M ตัว A ตัว L ตัว H ตัว Z ตัว C ตัว U ตัว W ตัว V แล้วก็ตัว T โอเค พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวคุณชื่นชอบนะ แต่ถ้าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ description นี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ